สิบหก ข้อคุณจะได้รับถ้าหากงดกินน้ำตาลเป็นเวลา หนึ่ง อาทิตย์
One, two, three, come on!
น้ำตาลส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าปริมาณไขมันซะอีก สิบหก ข้อคุณจะได้รับถ้าหากว่าคุณงดกินน้ำตาลเป็นเวลา หนึ่ง อาทิตย์ หนึ่ง นะ คุณจะเลิกติดหวาน มีวิจัยที่ทดสอบว่าน้ำตาลนั้นติดง่ายมากกว่าผงขาว สอง ลมหายใจที่สดชื่นขึ้นน้ำตาลน่ะไม่ได้เป็นสาเหตุของฟันผุหรือว่าโรคเหงือกเพียงแต่ว่าน้ำตาลเป็นอาหารชั้นดีของแบคทีเรียยิ่งถ้าเรากินน้ำตาลมากขึ้นจำนวนแบคทีเรียในช่องปากก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน สาม เพิ่มความแจ่มใสให้กับสมอง หลายคนอาจจะคิดว่าพอกินน้ำหวานเข้าไปแล้วทำให้สมองรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ซึ่งไม่จริง ถ้าเรากินหวานมากๆและเป็นประจำน้ำตาลจะไปขัดขวางการทำงานของสมองทำให้เราคิดช้าลง ถ้าเราห่างไกลน้ำตาลได้มากเท่าไหร่ สมองเราก็จะวิ่งไวได้มากขึ้นเท่านั้น สี่ คุณจะห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์ ในสมองมีสาร bdnf ช่วยในการแตกแขนงและการเชื่อมเซลล์ประสาทของสมอง ถ้าเรากินน้ำตาลในปริมาณมากไปขัดขวางการหลั่งของสาร bdnf นี้ ความจำของเราก็จะลดลงเช่นเดียวกัน ห้า คุณจะมีผิวที่อ่อนวัยขึ้น โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องสิวบ่อยๆ คุณอาจจะเคยสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่คุณทานช็อกโกแลตหรือว่าทานของหวาน สิวอักเสบก็จะเพิ่มขึ้น การวิจัยของอเมริกาพบว่าน้ำตาลเป็นสาเหตุของการอักเสบ และน้ำตาลเข้าไปยึดเกาะบริเวณเส้นใยของผิวหนัง ทำให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่นน้อยลงเกิดริ้วรอยและดูแก่ก่อนวัย หก ดีต่อหัวใจ เพราะปริมาณน้ำตาลในเลือดที่ลดลง จะทำให้อินซูลินในร่างกายลดความดันโลหิตต่างๆ ก็จะลดลงด้วย คุณก็จะไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดอุดกั้นหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองแตก เจ็ด นะคะ คอเลสเตอรอลตัวร้ายลดลง ปริมาณน้ำตาลที่เพิ่มขึ้น จะไปเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ เพราะฉะนั้นการลดปริมาณน้ำตาลส่งผลให้คอเลสเตอรอลลดลงด้วย ความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจก็ลดลงด้วย แปด อารมณ์ดีขึ้น มีงานวิจัยหลายชิ้นสนับสนุนว่าผู้ที่ไม่บริโภคน้ำตาล มีโอกาสเกิดโรคซึมเศร้าได้น้อยกว่าบุคคลทั่วไป เก้า นะคะ นอนหลับฝันดีมากยิ่งขึ้น การลดปริมาณน้ำตาลทำให้ร่างกายได้กลับมาใช้พลังงานตามปกติรู้สึกสดชื่นขึ้น พร้อมที่จะเข้านอนตามนาฬิกาธรรมชาติ และไม่เกิดการหงุดหงิดตกค้างหรือสะดุ้งตื่นในตอนกลางดึกด้วย สิบ ห่างไกลจากการเกิดโรคเบาหวาน เมื่อเรารับประทานน้ำตาลในปริมาณมาก และติดต่อกันเป็นประจำ จะทำให้ร่างกายต่อต้านการทำงานของอินซูลิน ซึ่งอินซูลินนี้มีหน้าที่ในการจับน้ำตาลแล้วไปเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน เมื่อร่างกายไม่สามารถนำอินซูลินมาใช้ได้ สุดท้ายเราก็กลายเป็นเบาหวาน สิบเอ็ด ไม่เสี่ยงในการเป็นมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งตับอ่อน เพราะตับอ่อนมีหน้าที่ในการผลิตอินซูลินเพื่อมาดักจับน้ำตาลแล้วให้เปลี่ยนไปเป็นพลังงาน เมื่อคุณกินน้ำตาลเข้าไปเยอะๆ ตับอ่อนก็ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อผลิตอินซูลิน เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งตับอ่อนได้ สิบสอง ค่ะ คุณจะมีสายตาที่ดีขึ้น ระดับน้ำตาลที่สูงทำให้จอประสาทตาเสื่อม และทำให้เกิดตาพร่ามัวหรือถึงขั้นตาบอดได้ สิบสาม การขับถ่ายของคุณจะดีขึ้น ของหวานต่างๆจะมาในรูปของแป้งเบเกอรี่ ไม่มีไฟเบอร์ ถ้าคุณอิ่มจากการบริโภคแป้งและน้ำตาลต่างๆเหล่านั้น คุณก็จะไม่ค่อยบริโภคผักและผลไม้ แต่ถ้าคุณหันมาบริโภคผักผลไม้ แทนที่จะบริโภคแป้งและน้ำตาล ระบบขับถ่ายของคุณจะไม่ดีขึ้นได้ยังไงล่ะคะ สิบสี่ น้ำหนักตัวคุณจะลดลง แล้วคุณจะมีรูปร่างที่สวยงามมากยิ่งขึ้น การบริโภคน้ำตาลมากเกินความจำเป็นของร่างกาย ส่งผลให้ระบบเผาผลาญของร่างกายพัง คือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความอ้วน สิบห้า คุณจะหาหมอน้อยลง น้ำตาลทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานลดลง เพราะน้ำตาลขัดขวางการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่คอยดักจับเชื้อโรค ถ้าไม่มีเซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วคุณก็จะติดเชื้อได้ง่ายขึ้น น้ำตาลเป็นอาหารที่ดีของแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคในร่างกายด้วย สิบหก คุณจะมีเงินเก็บในบัญชีเยอะขึ้น เคยคำนวณกันไหมคะว่าตลอดที่ผ่านมาเราเสียเงินไปกับของหวาน ขนมหวาน เค้ก ไอศครีมมากเท่าไหร่แล้ว หยุดบริโภคน้ำตาลของหวานเสียตั้งแต่วันนี้ นอกจากคุณจะไม่ต้องเสียเงินในการซื้อสิ่งต่างๆเหล่านั้น คุณยังไม่ต้องเสียเงินไปกับการหาหมอเพื่อรักษาอาการป่วยจากการกินหวาน ลองจินตนาการดู คุณจะเก็บเงินได้มากขนาดไหนเพื่อไปเที่ยวซื้อเสื้อผ้าใหม่ที่จะต้องเปลี่ยนเนื่องจากรูปร่างของคุณดีขึ้นจากการงดหวานนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่จ๋าด้วยนะคะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆของเราได้ทราบข้อมูลดีๆนี้ด้วยค่ะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสุขภาพดีๆที่แม่จ๋าจะหามาแบ่งปันอยู่เรื่อยๆ กดติดตามไว้เลยนะคะ และถ้าคุณกดสั่นกระดิ่งหรือว่ากดติดดาวไว้นะ เวลาแม่จ๋าลงคลิป คุณก็จะได้ดูก่อนคนอื่น แล้วก็ไม่พลาดคลิปนั้นๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ